นี่คือเกม Souls-like ที่ตัวเอกหล่อจนน่าหมั่นไส้แต่คุณภาพมันจะเป็นยังไง มาดูกันใน Lies of P Video Review เมืองคราสเมืองที่เทคโนโลยีก้าวหน้าเกินยุค นี่คือเมืองที่ประชากรใช้ชีวิตโดยมีหุ่นยนต์เป็นข้ารับใช้ แต่อยู่มาวันหนึ่งหุ่นที่เคยรับใช้มนุษย์กลับเริ่มฆ่าฟันเจ้านายทำให้เมืองถูกยึดโดยกองทัพหุ่นยนต์ เท่านั้นยังไม่พอ ผู้รอดชีวิตที่เหลือยังต้องเจอกับโรคระบาดที่ยังหาทางรักษาไม่ได้ เราจะรับบทเป็นหุ่นยนต์ของเจเพตโตนักสร้างหุ่นยนต์ประจำเมืองคราสเราถูกปลุกขึ้นมาโดยเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งที่หวังให้เราเป็นวีรบุรุษปกป้องเมือง คือถ้าใครรู้จักนิทานพินอคคิโอคุณก็จะมีความคุ้นเคยอยู่ประมาณ 10% อย่างเสียงของผู้หญิงที่ปลุกเราตอนแรก นั่นก็คือนางฟ้า จิ้งหรีดเจมินี่ก็จะมาเป็นตะเกียงพกพา ตัวละครบางตัวจากในนิทานก็จะมาโผล่ให้เราได้เจอบ้าง แต่ว่าบทบาทเรื่องราวไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับนิทานเลย เพราะงั้นคุณไม่ต้องรู้เรื่องพินอคคิโอก็ได้ นี่คือนิทานเรื่องใหม่สำหรับทุกคน แม้ว่าภาพรวมมันจะคล้ายกับเกม Souls มากๆ หรือให้ชัดกว่านั้นก็คือมันคล้ายกับ Bloodborne แต่การเล่าเรื่องของ Lies of P จะมีความชัดเจนกว่า ในขณะที่ Bloodborne มันจะมาแบบเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ เล่นจนจบบางคนยังไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น Lies of P จะบอกชัดเจนเลยว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง ตัวเอกต้องทำอะไรบ้างเพื่อกู้สถานการณ์ บรรดาที่มาเบื้องหลังคำตอบที่แท้จริง ส่วนใหญ่คุณไม่ต้องสังเกตฉาก ไม่ต้องสืบความ ไม่ต้องตีความด้วยตัวเอง เดี๋ยวเกมก็จะมีคนมาเล่าให้ฟัง หรือว่ามีไฟล์ข้อมูลให้อ่านง่ายๆ คือเล่นไปเรื่อยๆแหละ เดี๋ยวก็รู้เอง เอาจริงผมว่าแบบเนี้ยหลายคนน่าจะชอบมากกว่า และที่เป็นจุดเด่นของ Lies of P เลยก็ตามชื่อเกม Lies ความพิเศษของพระเอกคือเขาเป็นหุ่นยนต์ที่โกหกได้ มีความคิดสามารถตัดสินใจได้เอง เพราะงั้นตลอดการเดินทางเราจะเจอกับทางเลือก ว่าเราจะโกหกหรือพูดความจริง แต่การโกหกก็ไม่ได้มีเป้าหมายในทางชั่วร้ายอย่างเดียว หลายครั้งเลยที่เราจะได้โกหกเพื่อรักษาน้ำใจคนอื่น แต่เราจะไม่ทำอย่างนั้นก็ได้ อยากพูดตรง shot feel อย่างเดียวก็แล้วแต่ ผลลัพธ์จะเป็นยังไงก็ต้องลองดูเอง และเรื่องราวจะยิ่งเข้มข้นเมื่อถึงจุดหนึ่งที่เราได้รู้ว่าไม่ได้มีแต่เราที่โกหก คนรอบตัวเราใครบ้างพูดจริง ใครบ้างที่หลอกเรามาตั้งแต่แรก แม้ว่าโดยรวมมันก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ หรือว่าลึกล้ำอะไรมาก แต่ความเข้มข้นความน่าติดตามมันไม่เป็นรองใครเลย อีกอย่างที่ผมชอบเป็นการส่วนตัว คือการที่เขาใช้สไตล์ของตัวละครหลักแบบซีรีส์ Souls แต่ก็ไม่ได้กลวงแบบเป็นภาชนะเปล่า ช่วงเปิดเกมอาจจะดูไปอย่างนั้น แต่เล่นไปสักพักคุณจะได้รู้ว่าตัวเอกเราเขามีอะไรมากกว่านั้น และเราจะไม่ได้ยินเสียงตัวเอกพูด ถึงเขาจะเป็นตัวละครแบบสำเร็จรูปไม่ใช่เราสร้างเอง เขาก็ไม่เหมือนกับพระเอกเซคิโร่ที่แบบพูดออกเสียงตลอด เพราะงั้นในจังหวะที่เราโกหก จังหวะที่เราเลือก choice บางอย่าง เราจะไม่ต้องรับรู้ว่าน้ำเสียงของพระเอกเขาพูดด้วยความรู้สึกยังไง ทิ้งให้เราจินตนาการเอง เป็นการพบกันครึ่งทางทั้งความเป็นตัวละครที่เป็นตัวของตัวเอง และก็เป็นตัวแทนของผู้เล่นแบบพอดีพอดี
Oh, Sir Simon. Only you were the one.
บอกตรงๆเลยว่าเหตุผลที่ผมสนใจเกมนี้คือผมชอบ Bloodborne มากๆ ผมชอบบรรยากาศ ชอบงาน art ชอบความดิบ แต่ตอนนี้ก็ใกล้จะ10 ปีแล้ว ยังไม่มีวี่แววภาคต่อ ก็มีเกมนี่แหละที่ดูใกล้เคียงที่สุด และดูจากดีไซน์ของเกมนี้ก็ชัดเจนเลยว่านี่คือทีมสร้างที่ชอบ Bloodborne เหมือนกัน แต่ละอย่างที่เขาถ่ายทอดในเกมนี้มันคือการสืบทอด Bloodborne ชัดๆ บรรยากาศบ้านเมืองยุคปี 1700 ระเนระนาดด้วยศพโรคระบาดกับซากปรักหักพัง แถมยังมีปีศาจเดินเพ่นพ่านไปทั่วเมือง เอาแค่นี้ก็ใช่ละ การดีไซน์ฉากก็ใช้แนวคิดเดียวกัน checkpoint หนึ่งจุดสามารถที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของหลายเส้นทาง ตอนแรกที่เราไปเจอจุด checkpoint เราอาจจะไปต่อได้ทางเดียว แต่พอผ่านไปเรื่อยเราจะเจอลิฟต์เจอบันไดที่จะพาเราลัดกลับมาที่ checkpoint เดิม คือทำให้ checkpoint เดียวกันกลายเป็น progression ของหลายเส้นทาง เรื่องราว quest ที่เราได้รับจากผู้คนมันจะเป็นการพาให้เราไปหาของบางอย่าง แล้วเอากลับมาให้ตัวละครนั้น และในเกมนี้เราไม่ต้องจำเองว่าตรงจุดไหนบ้างที่เป็นจุดของ NPC ในหน้า teleport ถ้าตรงจุดนั้นมันมีคนรอรับของ มีคนรอให้คุย เกมก็จะขึ้นโลโก้หลังชื่อ checkpoint ให้รู้ไปเลยว่าตรงเนี้ยมี something ไม่ต้องหาเอง แต่คุณต้องเจอเองก่อน ไม่งั้นมันไม่ขึ้น และบางจุดก็จะมีทางเลือกให้เราโกหก หรือว่าพูดความจริง หลอกให้ไปที่อื่น ทั้งที่ความจริงควรจะไปอีกที่ ใครเล่น Bloodborne มาก่อนร้องอ๋อแน่นอน hub ของผู้เล่นที่เป็นโรงแรมก็จะเป็นศูนย์รวมของทุกอย่าง จะซื้อของอัปเกรดอาวุธ อัพเลเวลทุกอย่างจบที่เดียว รวมๆก็คือถ้าใครเล่นเกม Souls มาก่อน เกมนี้นี่คือไม่ต้องสอน แต่ก็ใช่ว่าเขาจะก๊อปเกม Souls อย่างเดียว บางอย่างเขาก็มีสไตล์ของตัวเอง การโกหกพร้อมกับผลที่ตามมานั่นก็เรื่องหนึ่งละ การอัปเกรดตัวละครก็มีมากกว่าการอัปเกรดอาวุธกับเลเวล ในช่วงหนึ่งเราจะปลดล็อกการอัปเกรด P Organs ทำด้วยการเก็บแร่ควอตซ์ที่เป็นไอเทมหายากมาก ได้มาจากการฆ่าบอสทำ quest หรือไม่ก็สำรวจพื้นที่ลับ การจะเอาโบนัสแต่ละแบบคุณต้องใส่ควอสตามช่องที่กำหนด ในช่วงแรกต้องใช้ 2 ชิ้น พอไปหลังๆ มันก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็น 3 ชิ้น 4 ชิ้น แต่เราก็ไม่ได้ใส่เปล่าๆ การใส่ควอสแต่ละชิ้นจะมีโบนัสเพิ่มเป็นของตัวเอง ที่เราสามารถเลือกได้ 4 สาย จะเป็นสายต่อสู้ สายป้องกัน สาย tech หรือว่าสายเล่นของ จะให้ท่าชาร์จตีแรงขึ้น ตีเอาพลังคืนได้เยอะขึ้น อยากได้อะไรก็เลือกเอา แต่ว่าในช่องเดียวห้ามใส่สายเดียวกัน แขนกลของพระเอกก็เป็นเครื่องมืออีกอย่าง พอเรา craft มันขึ้นมาแล้ว เราสามารถอัปเกรดมันต่อได้ ที่ไม่ใช่แค่แรงขึ้น แต่มันจะเป็นการปลดล็อกท่าใหม่ของอุปกรณ์ชิ้นนั้น และจุดที่เจ๋งที่สุดของ Lies of P ก็คือการถอดประกอบอาวุธ อาวุธทุกชิ้นสามารถแยกชิ้นส่วน เหลือเป็นช่วงปลายกับด้ามจับ และทุกชิ้นสามารถใส่รวมกันได้ อย่างถ้าคุณได้ขวานมาเล่มหนึ่งกับดาบยาวอีกเล่ม พอลองเล่นดู โอ้ย ไม่ชอบขวานเลย มันสั้นไป แต่ท่าฟันของดาบยาวก็ไม่ค่อยถนัด เราก็ลองเอามาประกอบกัน ปลายเป็นดาบยาว ด้ามเป็นด้ามขวาน กลายเป็นว่าท่าฟันจะเป็นแบบขวาน แต่หัวปลายเป็นดาบยาว และด้ามจับกับช่วงปลายก็จะมีท่าพิเศษติดมาด้วย อย่างปลายดาบก็จะมีท่าพุ่งฟัน ส่วนด้ามขวานก็จะเป็นท่าแบบ boost defense คือมันอยู่ที่เราเลยว่าเราอยากเล่นอะไร จะมีแค่อาวุธพิเศษที่เราแยกชิ้นส่วนไม่ได้ แต่ถ้าใครคาดหวังว่ามันจะออนไลน์กันได้ เรียกคนอื่นมาช่วย co-op อันนี้ก็เสียใจด้วยครับ ไม่มี ไม่มีทั้งการ co-op ไม่มีการ PVP มีแค่การเรียกบอทมาช่วยสู้บอส เพราะงั้นในด้านคอนเทนต์มันอาจจะไม่ค่อยเหมือนพวก Dark Souls มันจะคล้ายๆกับ Sekiro เป็นเกม Single Player ที่จะยาวกี่ชั่วโมงก็อยู่ที่คุณตายหนักขนาดไหน โดยส่วนตัวผมจบรอบแรกล่อไป 33 ชั่วโมง ตายยับตายเยินจะไม่รู้จะพูดยังไง เพราะงั้นก่อนที่ท่านผู้ชมจะลองเอามาเล่น ลองมาดูช่วง gameplay ก่อน เพราะนี่คือจุดที่ critical ที่สุดของเกมนี้เลย ลองคิดดูว่าถ้าเกิดคนที่เล่น Sekiro เก่งเทพสุดๆ เล่น Bloodborne เซียนสุดๆ ได้โอกาสทำเกม Souls ของตัวเองบ้างจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะเกิดเป็น Lies of P นี่ไง ผมสัมผัสได้เลยว่าคนสร้างเกมนี้เขาชอบ 2 เกมนี้มาก แล้วก็เล่นเก่งมากๆ จนมีความรู้สึกว่า เฮ้ย แค่เนี้ยมันยังไม่พอ มันต้องยากกว่านี้ เกมการเล่นของ Lies of P จะให้ความรู้สึกเหมือนกับ Bloodborne รวมร่างกับ Sekiro อย่างที่บอกใครเคยเล่น Bloodborne จับเกมนี้ก็เป็นทันทีเลย แต่ว่าเกมนี้ไม่ได้เน้นหลบ มันจะเน้นไปที่การเข้าปะทะกับการตั้งรับ คล้ายๆกับแนวทางของ Sekiro แต่เขาทำให้มันโหดยิ่งกว่าทั้งสองเกม การตั้งการ์ดจะไม่กัน damage แบบ 100% ถ้าอยากกันแบบไม่เจ็บ คุณต้องกันแบบ Perfect Guard กดกันในจังหวะที่ศัตรูกำลังตี คือโหมดยากของ Sekiro กลายเป็นโหมดพื้นฐานของเกมนี้ แต่การกันแบบธรรมดาก็ยังมีประโยชน์ เพราะว่า damage ที่เรารับตอนตั้งการ์ดเราสามารถฟื้นคืนได้ด้วยการฟันศัตรู หรือมันก็คือระบบ regen จาก Bloodborne ต่างกันตรงที่ว่ามันต้องเป็น damage ระหว่างตั้งการ์ดโดนตัวเปล่าๆไม่ได้ แต่เราจะตั้งการ์ดตลอดก็ไม่ได้เหมือนกัน เพราะศัตรูจะมีท่าโจมตีอันตราย คุณทำได้ 2 อย่างนั่นคือการ perfect guard เสี่ยงตายไปเลย หรือไม่ก็หาทางหลบให้พ้น ที่ผมรู้สึกว่ามันโหดมากคือจังหวะในการ perfect guard มันโคตรสั้นเลย สั้นกว่าการ deflect ของ Sekiro แบบครึ่งหนึ่ง ผมลองเปิด Sekiro เล่นดูอีกที รู้สึกง่ายขึ้นมาทันทีเลย เพราะใน Sekiro เรากดรัวๆก็ติด ช่องว่างในการกดก็กว้างกว่า ท่วงท่าของศัตรูใน Sekiro ถึงมันจะเร็วแต่มันก็มีการส่งสัญญาณชัดเจน แต่ของ Lies of P นี่แบบถ้ากดในจังหวะเดียวกับ Sekiro ตายอย่างเดียว เพราะจังหวะที่เรากดได้มันแคบมาก ถ้าโจมตีก็ชอบมาแบบหลอกๆ บางทีก็เร็ว บางทีก็ง้าง บางทีง้างนานมาก แต่ตีแบบสายฟ้าแลบ ของ Sekiro มันยังพอรัวได้ แต่ว่าอันนี้นี่คือวัด reflex ล้วนๆ และการ Perfect Guard ก็จะเป็นการเล่นแบบ High Risk High Reward มันจะมีรูปแบบที่เหมือนกับ Sekiro ก็คือยิ่งเรากดติด ก็จะยิ่งทำให้ศัตรูอ่อนแรง หรือเป็นการทำลายอาวุธให้ศัตรูอ่อนกว่าเดิม แต่ว่าเกมนี้ไม่มีหลอด posture เราจะไม่เห็นว่าศัตรูมันเหนื่อยขนาดไหนแล้ว เห็นแค่หลอดพลังศัตรูที่กลายเป็นสีขาว ในจังหวะนี้ถ้าเกิดว่าเรากด Charge Attack ตีศัตรูได้ ศัตรูจะติด stagger ให้เราโจมตีแบบ Fatal Attack หรือก็คือการกระซวกไส้แบบใน Bloodborne ไม่ใช่นินจาสังหารแบบทีเดียวตายของ Sekiro กลายเป็นการตีหนักที่จะแรงเท่าไหร่ก็อยู่ที่ค่า status ของเรา คือทุกอย่างมันสร้างมาเพื่อดักทางคนเล่น Souls ปัดดาบใน Sekiro มันง่ายไปไม่ได้ต้องสายฟ้าแลบแบบนี้ ตีเอาพลังคืนแบบ Bloodborne ไม่ได้ต้องการ์ดก่อนศัตรูเสียหลักนินจาสังหารทีเดียวไม่ได้ต้องชาร์จตีก่อน แถมไม่รับประกันว่าจะทีเดียวตาย ตั้งการ์ดนานๆ ใช้อาวุธนานๆ ก็ไม่ได้นะ เพราะว่าอาวุธมีเสียหายต้องคอยซ่อมด้วย คิดดูแล้วกันว่าไอ้ท่าที่เราดีดตัวขึ้นจากพื้น ใน Bloodborne ใน Sekiro เราทำได้ตั้งแต่เริ่ม แต่ว่าเกมนี้ต้องปลด skill มาก่อน คือมันเป็นเกมที่สร้างโดยเทพเกม Souls และก็คาดหวังให้คนอื่นต้องเทพตามเขา ขนาดผมที่เล่นตั้งแต่ Demon Souls ยัน Elden Ring มาเจอเกมนี้ยังรู้สึกว่าเกมนี้มันบ้าชิบหายเลย มันจะยากไปไหน จนบางทีผมก็รู้สึกว่ามันเริ่มไม่พอดีแล้ว ถึงจะมีตัวช่วยให้บ้าง อย่างแบบการสู้บอสก็จะมีทางเลือกให้เรา summon bot มาช่วย ไอเทมที่ใช้ในการ summon ก็หาง่ายอยู่แล้ว แต่ว่าบอสบางตัวก็ไม่มีให้ summon แถม AI เพื่อนเราก็มาเป็นกระสอบทรายอย่างเดียว ไม่หลบไม่การ์ดเดินบวกอย่างเดียว กลายเป็นเราต้องคอย protect ถ้าอยากจะให้บอทอยู่ช่วยนานๆ และจริงๆ ในเวอร์ชันที่ผมเล่นนี่ก็ถือว่าง่ายกว่าตอน demo แล้วนะ ตอน demo กดการ์ดมี delay ด้วย ตอนนี้ไม่มีแล้ว แต่ก็ยังถือว่าโหดอยู่ดี แต่ถึงมันจะยากจนรู้สึกไม่ค่อยพอดี มันก็ยังเป็นเกมที่สนุกมาก อย่างว่ามันคือ Bloodborne ผสม Sekiro เราก็เลยได้ข้อดีของทั้งสองเกม คุณจะได้เจอกับการต่อสู้แบบ High Speed ถึงเลือดถึงเนื้อ เราเจ็บก็ทำมันเจ็บด้วย อุปกรณ์แขนกลก็เป็นอาวุธพลิกแพลง เปลี่ยนเป็นฉมวกดึงศัตรูเข้ามาฟาด เปลี่ยนเป็นแขนไฟฟ้าช็อตหุ่นยนต์ เปลี่ยนเป็นปืนไฟเผาสิ่งมีชีวิต หรือใช้โล่ระเบิดสะท้อนการโจมตี ใครชอบ 2 เกมนี้อยู่แล้ว คุณก็น่าจะชอบ Lies of P ถ้าทนความยากได้นะ และถึงเขาจะก๊อปไอเดีย gameplay มาแบบแทบจะทุกระเบียดนิ้ว เขาก็ยังมีสไตล์ของตัวเอง หรือเอามาทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิม อย่างการใช้ท่าพิเศษของอาวุธแต่ละชนิด เราต้องใช้ทรัพยากรที่เรียกว่าพลัง Fable ได้จากการโจมตีการฆ่าศัตรู คือแทนที่จะเป็นหลอด mana มีให้เราใช้ตั้งแต่แรก เปลี่ยนเป็นการเน้นบวกชาร์จพลังขึ้นมา ถ้าเราตายหลอด Fable ก็จะโดน reset แต่ถ้าเกิดว่าเรากลับไปเก็บ soul คืนมาได้ หลอดพลัง Fable ก็จะชาร์จกลับมาเท่าเดิม การกด Perfect Guard ก็จะช่วยในการฟื้นพลัง regain ถ้าคุณกดติดบ้างไม่ติดบ้าง จังหวะที่กดติดก็จะช่วยฟื้นพลังจากการกันธรรมดา และถึงเกมนี้มันจะไม่มีการ drop ของเติมพลัง recharge ที่จุด checkpoint อย่างเดียว ในจังหวะที่ของเติมพลังหมด เราสามารถโจมตีศัตรูเพื่อชาร์จของเติมพลัง 1 ชิ้น ให้เป็นโอกาสรอดไปถึงจุด checkpoint แต่ว่าชิ้นต่อๆไปก็จะชาร์จยากขึ้นเรื่อยๆ คือถึงมันจะโหดถึงมันจะไม่ปราณีเลย แต่นี่เป็นเกมที่ให้รางวัลกับผู้เล่นสายบวก ช่องเก็บของก็ใช้ง่ายกว่าในเกม Souls จากที่เราเคยกดลูกศรลงอย่างเดียว เลื่อนของไปทีละชิ้น ในเกมนี้เขาทำเป็นช่องบนช่องล่าง แต่ละช่องใส่ของได้ 3 อย่าง และก็มีระบบกระเป๋าเสริมส่งตรงมาจาก Elden Ring ทำให้เรามีปุ่มในการกดใช้ไอเทมเยอะยิ่งกว่าในเกม Souls ไอเทมป้องกันตัวของที่ใช้ใส่เพิ่ม defense ไม่มีผลกับของแต่งตัว ทั้งสองอย่างแยกเป็นคนละหมวด ไม่ต้องเจอปัญหาหมดหล่อเพราะว่าไปเจอชุดที่ดีกว่า แต่หล่อน้อยลงบ้างเถอะไอ้ทิโมธีชาลาเม่เนี่ยเฮ้ย รวมๆแล้วมันคือเกม Souls-like ที่ก๊อปได้อย่างยอดเยี่ยม ติดปัญหาตรงที่ว่ามันโคตรยากเลย คือไม่ใช่ว่ามันไม่แฟร์ทุกการเผชิญหน้ามันพอจะเห็นทางชนะ แต่มันก็เป็นปลายทางที่แบบริบหรี่จนท้อ คุณต้อง get good คุณต้องเล่นแบบ perfect ถึงจะผ่านไปได้ แต่ข่าวล่าสุดก็เห็นว่าจะมีการ patch ช่วยตรงนั้นช่วยตรงนี้ ให้เกมมันง่ายขึ้นอีก ก็รอดูแล้วกันว่ามันจะเข้าถึงง่ายกว่านี้ไหม แต่ณตอนนี้ผมว่ามันไม่ใช่เกมสำหรับมือใหม่เลย อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเกมนี้มันดูเหมือน Bloodborne มากๆ ก็คือเทคโนโลยีกราฟิก คือถึงมันจะเป็นเกมยุคนี้ แต่ในหลายฉากผมยังรู้สึกว่ามันให้ feel เหมือนเกมปี 2016 คือในจังหวะที่ฉากมืดตัดกับที่สว่าง มันก็ดูสวยงามตามสไตล์งาน art แต่เมื่อไหร่ที่คุณเปิดตะเกียงส่องที่มืด ความจืดก็เริ่มฉายให้เห็นทันที การสะท้อนของพื้นผิว การทำแสงเงา มันดูไม่เหมือนเกมสมัยนี้เลย ไม่มีเอฟเฟกต์ใหม่ๆ อย่างแบบแสงส่องผ่านวัตถุ แสงสะท้อนสีจากพื้นผิว คือก็ยังสวยอยู่แหละ แต่มันคล้ายกับยุค Bloodborne หรือไม่ก็ Dark Souls 3 แต่ข้อดีอย่างหนึ่งคือมันเป็นเกมภาพสวยที่กินเครื่องน้อยมาก นี่น่าจะเป็นเกมแรกในยุคใหม่ที่ผมสามารถเปิดภาพ 4K โดยไม่ต้องเปิดการ Upscale ปรับแบบทุกอย่างสุดหมด 4K แท้ๆ เครื่องผมที่ใช้ RTX 3080 แค่นี้ก็ถึง 60 เฟรมแล้ว แต่มันก็เป็น 60 เฟรมที่แบบมีแกว่งบ้าง เพราะงั้นทางที่ดีกว่าก็คือการเปิด DLSS แต่ผมก็เปิดไม่เยอะเอาไว้ที่ระดับ Quality คราวนี้คือ frame rate ไปถึง100เลย โดยที่ภาพก็ยังดูเป็น 4K คือถึงจะไม่ได้ล้ำไม่ได้สวยเหมือนเกมใหญ่ๆ แต่ได้ประสิทธิภาพขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้ม ยิ่งมันเป็นเกมที่เราต้องใช้ reflex แม่นๆ ขอเฟรมเยอะๆ แล้วเล่นด้วยจอเฮิร์ตซ์สูงๆ มันก็น่าจะดีกว่า Ray Tracing อะนะ และถึงจะเป็น patch แรกจากตอนที่เกมเพิ่งออก ผมก็ยังไม่เจอบั๊กอะไรเลย เจอตรงจุดเดียวที่อยู่ผมก็โดนสะพานดีดตัวพุ่งไปข้างหน้า แถมดีด้วยซ้ำผมไม่ต้องวิ่งเอง ก็ถือว่าทีมสร้างเก็บงานได้ดีมาก แต่อย่างที่บอกครับเกมนี้ถ้าจะให้สวยอย่าเปิดตะเกียง ไม่งั้นความจริงเปิดเผย และถ้าจะให้โชว์ว่ามันเล่นได้ดีขนาดไหน งั้นเรามาลองกับคอมระดับสเปคกลางๆสำหรับตัวนี้ก็คือ Acer Predator Helios Neo 16 มาพร้อมกับ CPU Intel Core i5 รุ่น 13500HX ภายใต้สถาปัตยกรรม 14 Core 20 Threads ทำความเร็วได้สูงสุด 4.7 GHz การ์ดจอ NVIDIA RTX 4050 RAM DDR5 16 GB Bus 4800 SSD Storage ความจุ 512 GB หน้าจอขนาด 16 นิ้ว ความละเอียด Full HD แบบ 16:10 พร้อมกับ Refresh Rate 165 Hz และเครื่องนี้ก็มากับ Windows 11 ที่มาพร้อมกับ Game Pass 1 เดือน ซื้อมาไม่ต้องซื้อเกมโหลดเล่นได้เลย ใครอยากเล่น Lies of P ก็เล่นได้ทันที ถึงนี่จะเป็นแล็ปท็อปราคาประหยัด แต่ก็ยังมาพร้อมกับ CPU Intel Gen 13 ขุมพลังที่เก่งในเรื่องของการประมวลผลแบบ Multitasking จะเล่นเกมไปด้วยเปิดอย่างอื่นไปด้วยไม่ใช่ปัญหา ใครที่ยังคิดว่าจะเล่นเกมต้องปิดทุกอย่างเพื่อให้เกมลื่นที่สุด มายุคนี้มันไม่ใช่แล้ว เพราะงั้นถ้าใครต้องการแล็ปท็อปที่พร้อมกับการทำหลายอย่างในเครื่องเดียว Intel Gen 13 คือตัวเลือกที่เหมาะมาก เครื่อง Helios Neo 16 ก็ยังมาในทรง gaming กับสี Obsidian Black เน้นเท่ดุดัน ตรงปุ่ม numpad ก็จะมีไฟปุ่ม Predator Sense ที่เอาไว้เปิดแอปพลิเคชันในการดูสถานะฮาร์ดแวร์ กับอีกปุ่มที่อยู่บนซ้ายจะไว้เปลี่ยนโหมดพัดลม มีตั้งแต่เงียบๆ เอาไว้ใช้ทำงานทั่วไป จนถึงขั้นดังเต็มสูบ แลกกับความแรงขั้นสุด ใครใส่หูฟังเล่นเกมก็คงไม่คิดอะไรมาก พอร์ตการเชื่อมต่อก็มาแบบครบครัน มีทั้ง Wi-Fi 6 กับ Bluetooth 5.1 ในการเล่น Lies of P เราสามารถปรับสุดได้เลย บนความละเอียด Full HD 16:10 frame rate ที่ได้เกิน100ตลอดในฉากอาคาร ส่วนในฉากกว้างหล่นลงมาอยู่แค่ 90 เฟรม คือไม่ต้องเปิด DLSS ไม่ต้องเปิด FSR เล่นธรรมดาปรับสุดก็ลื่นอยู่แล้ว ยิ่งในบางช่วง frame rate มันขึ้นไปถึง 150 เฟรม ก็เอาเป็นว่าไม่ต้องห่วงเลยสำหรับเกมนี้ แล้วถ้า Lies of P ยังได้ขนาดนี้ เพราะงั้นเกมธรรมดาทั่วไปเครื่องนี้เอาอยู่แน่นอน เราก็เลยเอามาลองอีกสักเกมหนึ่ง นั่นก็คือ Call of Duty Warzone 2.0 อันนี้เราเล่นแบบปรับสุดทุกอย่าง ถึงจะเล่นโหมด Battle Royale หรือว่า DMZ frame rate ก็ยังเกินร้อย ยิ่งในโหมด Multiplayer ไม่ต้องพูดถึง ซัดไปเกือบเท่า refresh rate รวมๆแล้วคือถ้าใครอยากได้gaming laptop ราคาประหยัด แต่เล่นเกมระดับทั่วไปได้แบบสบาย ส่วนเกมหนักๆก็ยังพอถูไถ Acer Predator Helios Neo 16 ก็ถือเป็นอีกตัวเลือกในช่วงเวลานี้ ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ผ่านทางเว็บไซต์ของ IT City ส่วน Lies of P ในด้าน performance ผมก็ไม่เหลืออะไรให้คอมเมนต์ละ ถึงมันจะเป็นเกมที่เหมือนกับหลุดมาจากคอนโซล gen ที่แล้ว แต่ด้วยความลื่นไหลกับความเนี้ยบ ไม่มีบั๊กไม่มีปัญหาอะไร แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วสำหรับแฟนเกม Souls ในตอนแรกผมเกือบจะเรียกเกมนี้ว่า Souls ก๊อปเกรด A แต่ด้วยคุณภาพของมันทั้งเนื้อเรื่อง ทั้งการออกแบบทั้งเกมการเล่น มันพอที่จะเป็นเกม Souls อีกภาคหนึ่งเลย แต่ด้วยความยากที่แบบเข้าขั้นซาดิสแม้แต่แฟนเกม Souls ก็อาจจะไม่ชอบ เพราะงั้นถ้าใครอยากลองผมก็ขอแนะนำเลยครับ เกมดี แต่ตอนเล่นก็ใจเย็นแล้วกัน เพราะผมเนี่ยไม่เย็นแล้วหนึ่ง